ดีจ้า
ว่า
เป็นจังไดน้อหมู่บ้านนี่พ่อ
เนื้อเลยพ่อว่าเขาพ่อเลย
พ่อ
ทำไม
พ่อแม่นว่าบ่เข้าดิ
เด็กมัน ไม่ได้ขอโทษไปเลยเลย
หนูว่าเลขพ่อน่ะเบิ่งอยู่ในเครื่องตัดหญ้ามันมันเบิ่งบ่บ่เบิดบ่ ของอาที่หนูเข้าไปเบิ่งน่ะ มันเป็นสามห้าจุดแปดเด้พ่อ
ฮะ
สามห้าจุดแปดแต่ว่าเครื่องน่ะมันเป็นเครื่องเขาเอิ้นหยังล่ะสี่สี่จังหวะอีหยังคือพ่อสี่ สี่แรงบ่สี่แรง
เขาก็เห็นเลยเขาก็เขาเขาเขามันกันนะ
เออเครื่องสี่จังหวะไหมพ่อ
โอ้ ที่จะวางล่ะ
สี่จังหวะแล้วอันนี้มันเป็นสามห้าจุดแปดแรงบ่
นั่นบอก
จ้าพ่อต้องเข้าไปเบิ่ง พ่อหนูว่าอยู่เอ้าพ่อ
เป็นว่าไม่ระมัดระวังเนี่ย
พ่อเบิ่งเลขบ่เบิดบ่ซั่นเด้ อยู่ข้อเครื่องอ่ะแม่ว่าซั่นบุญพารวยว่าพ่อ
อยู่หม่องเสื้อสูนะมันสามสิบห้าจุดแปด
เออสามสิบห้าจุดแปด
มัน เมื่อ เรื่องของพ่อฝันเกี่ยวรถคันหนึ่งแต่ว่ามันทะเบียนมันมีเลยมีที่ตัวเนาะ
เดี๋ยวได้พ่อเดี๋ยวได้ออันอีหยังก็เอาไหมดูพ่อ
แต่
ค่ะเมื่อคืนฝันและบ่
พอ ฝันเกี่ยวรถคันหนึ่ง รถกับรถพ่อเลยนะ
จ้ะ
มัน นี่คือที่ตัว เรื่องมันพ่อเนี่ยพ่อว่ากันคือบุญว่า ไงก่อน
รถเก๋งมันบ่หวดที่พ่อบอกว่าพ่อพ่อฝันเห็นรถเก๋งน่ะ
เก้า ศูนย์สาม มันได้ไปออก เลขรถมันไม่รู้สองเก้ามันได้มาออกศูนย์สองเก้าสองเก้าศูนย์สามไหม
อ๋อ
พอได้มาเน้นตัวท้ายมันก็ได้เลย
ค่ะ
มันนี่ก็ เลขมันมีอยู่ สามหนึ่งสามเก้า
ตัวเลขก็พ่อสามหนึ่งสามเก้า
สามหนึ่งสามเก้า
สามหนึ่งกับสามเก้า
นี่แหละมัน หลวงพ่อว่าพันพันนั่นแค่ได้สี่พอว่าตีต้องตัดเกี่ยวกับตัวเอง
ฟัด อืมฝันว่างเลยกับพ่ออันที่สามหนึ่งกับสามเก้านี่พ่อ
อัน พอพันมา รถคันนั้น พ่อขับไป
ค่ะ
แล้วว่าพ่อก็ว่าใช่สินขับเพราะว่า พอเป็นผู้ชื่อชื่อเราก็ให้ทางลูกเป็นผู้รักษาเรา
จ้า
ก็เลยที่จะมาไปให้คือที่เด็กไปตอนเดียวกันมันมันคือ
ค่ะ
เลขทะเบียนมันก็ สามหนึ่งสามเก้า
อ๋อนี่ทะเบียนรถสามหนึ่งสามเก้านะพ่อ
นั่นแหละ คันมันบ่ออกตัว ตามที่พอเคยพันเกี่ยวกับของของพ่อเนี่ยขั้นไหนมันมันออกตัวหน้าคือออก มันออกตัวหลังมันคือออกตัวตัวหน้านะ
ให้ให้วิ่นเอา
ยกตัวอย่างเขายังสองเก้าเลยนะ
อืม
ว่าแบบนี้ ตอบกัน มันบอก สองเก้า
ค่ะ
แต่ว่าพอพอมันเนี่ยเราเนี่ย เก้าศูนย์สาม เพราะว่าเลข
ค่ะ
เลขทะเบียนรถมันเป็น สองเก้า ศูนย์สามพอได้มันเน้นตัวท้ายก็คือ
อืม
พอก็ได้กดกันไว้เป็น
อ๋อ
สองเก้าเก้าสองข้างหน้ามันน่ะ
ค่ะ
มันก็อยู่ข้างล่าง
งวดนี้ฝันว่า
มันนี้พอกันยังเน้นอยู่ที่ตัวตัวท้ายมันน่ะ
ให้เน้นสามเก้าบ่พ่อหรืออัน
หนึ่งสามเก้าน่ะ
หนึ่งสามเก้าบ่สามโตบ่พ่อ
สามตัวนั้นมันคือหนึ่ง หนึ่งสามเก้า
หนึ่งสามเก้าเนาะ
แต่ว่าเลขหน้ามันนั่นเป็นสามหนึ่ง สามหนึ่งสามเก้า
โอ้สามหนึ่งสามเก้า
พอคือตั้งมีว่าโอ๊ยมันเขียนกันไหนอะไรต้องออกสิวายอยู่
บอบอพ่อที่จริงนะ
แต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ย แต่คนเราเนี่ยต้องเข้าใจว่าว่า
เห็นเอฟ ซี คอมเมนต์ เอฟ ซี คอมเมนต์มาว่าแอด
มันมีของให้รู้เนาะ
เลขพ่อ ค่ะเลขพ่อกระนวลเขาที่แอดว่าสั่น หนูเลยว่าเขาตัวใดเพิ่นเลยว่าให้ให้แอดใจบุญน่ะเขาไปเบิ่งในเครื่องตัดหญ้าเด้อว่าสั่นมันเป็นเครื่องสี่จังหวะ สามสิบห้าจุดแปดที่แอดว่าสั่นหนูก็เลยเข้าไปพิมพ์ใน Google แหม่พ่อ
โอ้ยผมไม่ได้ค่อยคัดกันนั่นก็
อีหลีแหม่พ่อพ่อลองเข้าไปเบิ่งเครื่อง
นี่นี่เดียว
สี่แรงแต่ว่ามันเป็นสามสิบห้าจุดแปดพ่อน่ะ
จะไปเบิ่งไปสามห้าสี่แปดเจ็ด
สงกะ แมนมันสามโตเลยได้พ่อ
โอ้
โอ้สุดยอดฟันนี่ฟันอีหลี นี่งวดที่นี่งวดที่สิบ
แบบต้องมาว่า
<coughs> ที่สิบเอ็ดแล้วพ่อโอ้ยสงสัยมันจอนจอนจุดมันต่อหน่อยบ่พ่อพ่อเลยบ่ได้เบิ่งบ่
มัน จะเป็นต้องพวกศาสนาเขาละห้าจะไปเงินมันเป็นเรื่องละ
แม่นเอาใหม่เนาะพ่องวดนี้เนาะ
มันเป็นเพราะเน้นไปตัวเดียวด้วยนี่ละ
ตัวใดพ่อ
พวกนี่ละ สามหนึ่งสามเก้า
เน้นเลยบ่
ตัดไปเลยไม่ได้ แต่การเงิน คันพ่อบอกข้าไปที่
ขอตัวแอป
ปฏิว่าพ่อเอาได้พูดว่าปล่อยนะ
ค่ะพ่อให้ให้เพิ่นวิ่นเอาในนี่เนาะสามหนึ่งสามเก้านี่เนาะ เอฟ ซี มักตัวใดก็ให้เพิ่นจับคู่เอาแต่ส่วนของพ่อจับคู่ให้ก็มีสามหนึ่งกับสามเก้าแม่นบ่ค่ะ
งาน ฮะ
แต่แต่พ่อจับคู่ให้ตอนนี้มีสามหนึ่งกับสามเก้าเนาะ
งาน
อ่าเลขสามตัวพ่อจับให้หนึ่งสามเก้าแม่นบ่ค่ะ
โอ้พลาดพลาดพลาดยางว่าอย่างไงมันเด็กจะได้ว่าขัดกลางไว้พลาดแค่ต่ออยู่
บ่พลาดดิพ่อถ้าพ่อบอก
มันเป็นเด็กแก่ครับ ใจพ่อก็คือว่ามันเด็กแก่บอกยังไงก็ไป มันนั่งไหลออกปล่อยแปดออกมาพอว่ามันนั่งเก็บหวัง
<laughs> ปล่อยแปดนาที
เออแก่เนี่ยมันเป็นน้ำบุญวัดศาสนาเฮาอยู่แต่ละ
อื
ตามที่บริสุทธิ์
ม เอาไม่พ่องวดนี้เนาะ
ก็จะหมดใจว่าตอนนี้กันว่าคือโอ้ยสามสี่พันกัน
มันบ่ พ่อก็เอา
แต่ว่ามัน ออกตัวนี่พ่อก็ ได้ทั้งหลายอย่างมันงดไม่ออกก็
อืม
มันมาขัดกลางนะ
ค่ะพ่อแม่น เอาไม่พ่องวดนี้เอาโศกเอาไส้ฝาก เอฟ ซี เฮาไม่พ่อ อันฝันจังไดบัดนี้อันถ่ายอันหนูสิไปถ่ายรูปมาเบิ่งเด้อฝันเกี่ยวกับเครื่องอันเครื่องมอเตอร์ไซค์เครื่องใดบัดหนูสิไปเบิ่งเลขทุกโตเลย
ไปจังหวัดนี้
<laughs> จะมาเห็น เอฟ ซี คอมเมนต์มาว่าเอ๊ะ วิเชียรน่ะว่าซั่น หนูก็เลยเข้าไปเบิ่งใน Google อ้ามันแม่นอีหลีตัวนี้
เอาเมื่อไหร่ยังมาจากไม่เขาเนาะถูก
ค่ะพ่อ
จ้าจ้าจ้า
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวสรุปอ่าพ่อจับคู่ให้นี่ก็คือสามหนึ่งกับสามเก้า
สามหนึ่ง กับสามเก้า
แบบบัดนี้เลขสามตัวพ่อพ่อว่าหยังเกาะ
อันนี้จะได้สามตัวเพื่อสามหนึ่ง
เลขสามตัว หนึ่งสามเก้าบ่
หนึ่งสามเก้าเนาะ
หนึ่งสามเก้าเนาะ
เป็นจะได้สามตัวนี่นี่เท่านั้น เป็นเพราะเพราะไปฝันเราคือคือพวกฝันอยู่
โอ้
ฝันก็เป็นเรื่องอื่นไปกันเรื่องพอ ฝันแล้วมาตีเลยพอเปลี่ยนหลายตัวพอว่าตี
โอ้พ่อฝันแม่นฝันงวดนั้นพ่อโทรมาบอกลูกอยู่ว่าฝันว่าได้ขี่รถงวดนั้นมันออกสองเก้าเนาะที่พ่อให้สองเก้ากับศูนย์สาม
อ่า
จ้ะ
สองก็ไป รถพอเนี่ยรถเที่ยวไอ้รถยัง
ค่ะ
มันเนี่ยก็เป็นรถปิกอัพ
อ๋องั้นนี่เป็นรถปิกอัพแมันบ่พ่อ
จ้า
จ้ะทะเบียนสามหนึ่งสามเก้า
ปิกอัพ พ่อก็ซื้อมาก็หลายปีแล้ว
ค่ะ เอาเฮาก็เอามานำเสนอเป็นแนวทางเนาะพ่อเนาะ
แต่ว่ามัน พอคิดว่ามันเป็นเลขข้างเลยหนึ่งตอนก่อนมันเป็นเลขข้างนี่เลยเนาะ
ค่ะ
ถามว่าในเสียงยี่ห้อหยังเสียงฮอนด้า
หนึ่งสามก็มันเป็นเลขข้างนี่เลยเลขนาที่บอกเลย
เครื่องหยังพ่ออ่าบุญพาด้วยถามว่าเครื่อง Honda บ่อ่าที่
ฮะ
ทะเบียนอ่าเครื่องของหยังรถพ่อน่ะ
บ่แม่นบ่แม่นเครื่องรุ่นเก่าไอ้เครื่องรุ่น
ไปโตโยต้าเนี่ยนะ
โอ้เครื่องเครื่องตัดหญ้ารุ่นใดว่าซั่น
ฮะ
เครื่องตัดหญ้าของพ่อรุ่นใด
ที่ฝันเกี่ยวน่ะเป็นเครื่องไอ้ฮอนด้า
เครื่องฮอนด้าบ่
พ่อก็รู้จักแต่ว่าเป็น ของมันฮอนด้า
ของ Honda
งาน
ที่จังหวะสามสิบห้าจุดแปด
ของฮอนด้าที่จังหวะ เราไปหาว่าไงลูก
อืม
ลูกตาขอบมันมันมันก็มีตัวนั้นบ่ได้ว่าบ่ได้รื้อมันข้างในมัน
บ่ อ๋องวดนี้แก้ไม่แม่พ่อแก้มือไม่เฮา
ที่เสียไม่ไม่ไปหาว่าแม่นนี่เรานี่
ค่ะ เป็นจังไดกินข้าวเช้าแล้วบ่พ่อบ่ได้เฮ็ดงานบ่
เอาเรื่องนั้นตรงนะ ต้องรู้จักมาคุยกันไปเนาะ
มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดงานบ่
เอากันเป็นอยู่ในสวนนี่นะ
อ๋อ
เป็นก็แค่ภาษาภาษาผู้เฒ่านะ
ค่ะ อันก็ขอบคุณพ่อกระนวลหรือว่าพ่อวิเชียรหลายๆนะคะที่โทรมาให้แนวทางฝันต่องวดเมื่อคืนฝันแล้วเด้อค่ะ เอฟ ซี ค่ะ
ครับ
ค่ะ ขอบคุณพ่อหลายๆค่ะ
ได้ได้